ครับถึงแล้วนะครับฟินซีฟู้ดโอ้โห เดี๋ยว จอดข้างเขาเลยจอดข้างเขาเลย เดี๋ยวพาเข้าร้านแล้ว มาถึงแล้วครับ ร้านฟินซีฟู้ดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูอาหาร ดูไลฟ์สดเขากินน่าอร่อยมากเดี๋ยวไปดูเมนู นะครับว่ามีอะไรบ้าง อันนี้มากับสาวๆอันนี้เจ้ามือเจ้ามือ ร้าน นี่ครับร้านอยู่ข้างทางนะครับ พญาสัปดาห์ ฟินซีฟู้ด หมึกต้มน้ำดำนะครับหมึกต้มน้ำดำเลย
บอกแล้วอย่าเพิ่งรีบสั่งเด้อมันจะไม่เหมือนที่เขารีวิว
อ่ะเดี๋ยวดูดูเป็นไงรสชาติ
นั่นก็กระเทียม
อันนี้ยำปู
กั้งอย่างเดียวเนี่ยไม่มีข้าวนี่ ไม่สั่งราดข้าวใช่ไหม
หน้าปูอันนี้ข้าวหน้าปู
เขายำให้ช้อนนั้นช้อนส้อม
นี่ข้าวหน้าปู
ช้อนสั้นมันกินยาก
โอ้โห ผู้รับประทานข้าวหน้าปู <laughs> อารมณ์จะเสียนิดหน่อยเลยครับเพราะว่าอาหารรู้สึกช้าอันนี้ก้าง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 กะเพราก้างกะเพราก้าง กะเพราก้าง กินกะเพราก้าง เป็นไงรสชาติ ก้างอะไรตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหก โอ้หกตัว อืม อืมรสชาติอร่อย อืม ข้าวหน้าปู น้ำจิ้ม อืม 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 ช้าหน่อยแต่โอเคนะ เขาเขาต้องค่อยๆทำ เนาะ ทีหลังเราก็ต้องมาแต่แต่ ตัวแรกนี่หน้าปู อืม ปูทั้งนั้น ฟิล
โดน
เดี๋ยวดูดูหมึกน้ำดำดูหมึกน้ำดำ
โดนหัวหอมใส่หัวหอมเข้าไปกินกับข้าวหอมอร่อย
อืม หมึกน้ำดำ อืม ก็ทำแบบรสต้มยำ อร่อยอยู่ อืม จัดจานยาก เชียง โอ้ อืม อืมเนื้อปูเนื้อปู อืม
โอละเฮ เฮ เฮ โอละเฮ เฮ เฮ เฮ